สาธุแม่พระศพเจ้าเอ๋ยแม่พระศพเจ้าขา แม่กำลังท้องกำลังมานแม่อยากกินหวานแม่อยากกินส้มแม่อยากกินข้าวต้มขนมนมเนย ลูกก็บ่ได้ลัดเลยจัดแต่งมาให้ ใส่ฉลอมใบใหญ่ใบกวง แม่บ่ต้องห่วงอันใด ลูกขอให้แม่เป็นสุข อย่าได้ทุกข์ได้ห่วง แม่พระศพเจ้าเอ๋ยให้ อยู่สุขสำบาย ให้ท้องให้ม่านใหญ่ๆเด้อแม่เด้อสาธุ
เนี่ยว่าบันทึกไว้คนรุ่นหลังมาเฮ้ยเขาต้องมีกลัวอย่างนี้อีกอ่ะ เดี๋ยวไม่ครบสูตรเขาอีก
มีก็ต้อง
อาจารย์เป็นต้นตำรับเลยนะ
วันนั้นไปงานเขาถวายมา
พอไม่เป็นไร
กล้วยดอกหญ้าใช่ไหม
ก็เลยถือมาด้วยนะ
พระอาจารย์เอียงอ่ะลำเอียงอ่ะ
เนี่ย
ที่เขาทำแบบนี้คืออันนี้เป็นประเพณีรับท้องข้าวในช่วงสารทเดือน10คือช่วงสารทเดือน10เนี่ยเป็นประเพณีที่ ในช่วงระยะเวลาที่แม่โพสพ ที่ ครั้งแรกก็ได้ปักดำกันไปเรียบร้อยปักข้าวแรกไปเรียบร้อยปักดำไปเรียบร้อยแล้วก็ คือข้าวได้เจริญเติบโตช่วงนี้คือเป็นช่วงที่ข้าวกำลังเริ่ม จะตั้งท้อง เขาถึงเรียกว่าสารทเดือน10ก็จะเอา ก็เปรียบเสมือนคนน่ะคนที่ท้องก็จะมีการแพ้ท้องมีอะไรแบบเหมือนหิวเหมือนอยากของเปรี้ยวๆ เผ็ดๆเค็มๆอะไรประมาณนี้ก็โบราณก็จะบอกให้เอา ในเนี้ยก็จะมีของอยู่หลายอย่าง ไม่จำกัดจำนวนก็คือมีขนมนมเนยก็จะเป็นพวกสาด ขนมสาดก็จะมีถั่วมีงามีน้ำตาลมีน้ำอ้อยอะไรประมาณนี้แล้วก็จะมีข้าวต้ม มีกล้วย แล้วก็จะมีผลไม้ ใส่ได้หมดทุกอย่างหลายๆอย่างที่ทำให้ คนเหมือนคนแพ้ท้องอะครับ คนแพ้ท้องให้คนแพ้ท้องได้ทานแม่ คือแก้แพ้ท้อง อยากของเปรี้ยวของหวาน ของคาวอะไรประมาณนี้ก็แต่ของคาวส่วนใหญ่แม่ประสบจะไม่ชอบจะไม่ได้ใส่พวกประเภทมีประเภทเนื้ออะไรต่างๆนี้พวกเนื้อสัตว์เนื้อปลาเนื้ออะไรไม่มีจะมีเป็นพวกผลไม้กับของหวาน ขนมก็ได้ถ้วยฟูถ้วยขนมทองหยิบทองถอดอะไรก็ได้ พวกส่วนใหญ่จะเป็นผลไม้มงคลขนมมงคลอะไรประมาณนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็มีในช่วงสารทเดือน10เพราะเป็นขนมที่เขากวนสารทร่วมแรงร่วมใจกันชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจแล้วพอตอนเช้า ไปใส่บาตรที่วัด แล้วเขาก็จะเอาของที่เหลือบาตรล้นบาตรคือเหมือนเวลางานมงคลต่างๆเขาก็จะใส่บาตรให้เต็มให้พูนเขาก็จะเอาเคล็ด ตรงนั้นที่มาให้กับแม่โพสพมาถวายแม่โพสพให้ในช่วงขณะที่กำลังท้องกำลังมารอยู่ครับ
พันธุ์ข้าวที่เห็นนี่คือพันธุ์ข้าวชนิดใดครับ
พันธุ์ข้าวนี้เป็นข้าวพื้นเมืองเป็นข้าวไวแสงที่สามารถปลูกได้เพียงปีละ1 ครั้ง ปลูกนาปังไม่ได้เพราะจะไปปลูกเอาช่วงเดือนกรกฎาสิงหา แล้วก็จะมาออก เก็บเกี่ยวเอาช่วงเดือน ธันวา ครับไปเรียกว่าข้าวเจ๊กเชยพันธุ์ข้าวเจ๊กเชย เจ๊กเชยก็มี2 สายพันธุ์มีกาบแดงที่เรียกเจ๊กเชยแดงเจ๊กเชยแดงตามชาวบ้านเรียกติดปากกันเจ๊กเชยแดงเจ๊กเชยแดงลำต้นจะมีความแตกต่างคือกาบจะเป็นสีออกม่วงๆแล้วทิวใบก็จะเป็นสีม่วงๆติดนิดๆแล้วอีกพันธุ์หนึ่งก็เป็นเจ๊กเชยเขาเรียกเจ๊กเชยขาวเจ๊กเชยขาวนี่เป็นพันธุ์ที่ เริ่มมีกรมการข้าวกรมการข้าวเขาก็จะพัฒนาปรับปรุงเอาข้าวไปพัฒนาสายพันธุ์ออกมาเป็นเจ๊กเชยขาว ครับ
เมื่อรวมแล้วเขาเรียกว่าข้าว
เจ๊กเชยครับ
ครับ
ข้าวเสาไห้ครับ
ข้าวเสาไห้ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วมีแนวโน้มว่าข้าวเสาไห้เนี่ยจะมีโอกาสสูญพันธุ์ไหมครับ
มีครับ มีโอกาสสูญพันธุ์ถ้า คนรุ่นหลังไม่ รู้จักคุณค่า ของคำว่าข้าวของคำว่าแม่โพสพ ก็จะไม่มีคนอนุรักษ์ไม่มีคนรักษาไว้ไม่มีคนปลูก ก็จะสูญพันธุ์ไปเรื่อยๆแต่ณตอนนี้ ผมเองผมก็ รวมกัน หลายกลุ่มหลาย หมู่บ้านหลายคนในพื้นที่ของ เสาไห้ ก็ร่วมอนุรักษ์ปลูกไว้เพื่อเป็นการอนุรักษ์ไว้กินในครัวเรือนไว้ทานในครัวเรือน ก็อย่างน้อยๆก็จะมีบ้านละไร่2 ไร่ประมาณนี้ครับมีไม่เยอะ แล้วก็ ช่วง หลังเดือน12แล้ว ก็จะมีการกินข้าวใหม่ หลังเดือน12สิ้นเดือน12ไปแล้วก็จะมีการกินข้าวใหม่ช่วงเดือน มกราประมาณนี้
แต่ในปัจจุบันเนี่ยพบว่า ชาวนาแถวอำเภอเสาไห้เนี่ยจะทำข้าว3 ครั้งก็คือเป็นข้าวเบาทั้งหมด
เป็น
จะมีแนวทางที่จะรณรงค์ให้กับ ชาวนาทำข้าวแค่2 ครั้งก็คือข้าวนาปังกับข้าวนาปีหรือไม่ครับเพราะว่าข้าวเจ๊กเชยเป็นข้าวนาปีมีแนวทางไหนบ้างครับ
คืออันนี้แนวทางนี้ต้อง คุยกันในเบื้องของ หลักๆก็คือระดับ อำเภอ เพราะว่าจะคุยแต่เฉพาะชาวบ้านผมว่าคงไม่ได้เพราะว่า ธุรกิจ การค้าการขายการครองชีพต่างๆมันบีบเข้ามาเพราะข้าวเจ๊กเชยเนี่ยเป็นข้าวที่ ผลผลิตได้ไม่เยอะผลผลิตได้ไร่ประมาณ500 กิโลหรือว่า50 ถัง60 ถังต่อไร่เท่านั้น ข้าวกอขอที่ทำกันปีละ 2-3 ครั้ง 2-3 รอบนั้นผลผลิตได้800ถึง 1,000 บางทีก็1,000 กว่ากิโล ต่อไร่ครับ
แต่มันก็เป็นข้าวเบาคือข้าวเจ๊กเชยเป็นข้าวนาปี
คือ100 กว่า ครับ
ถ้าทำอยู่ทุกครั้งปีละ3 ครั้ง3 ครั้งตลอดเนี่ยแล้วข้าวเจ๊กเชยจะมีโอกาสที่จะได้ปลูกไหมแล้วมันจะหายไปไหมนี่แหละที่ห่วงครับ
คืออันนี้ ถามว่าหายไหมหายไปส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งอ่ะมันอยู่ที่ใจของคนที่อนุรักษ์คือปลูกไว้ทานแต่ละบ้านแต่ละบ้านก็จะยังคงอยู่แล้วข้าวพวกนี้จะปลูกเดือนอื่นไม่ได้จะปลูกฤดูอื่นก็ไม่ได้มันเพราะว่า มันจะไปออกรวงช่วงเดือนธันวาครับคือ ปลูกเดือนแม่เกี่ยวเดือนพ่อครับผมอย่างที่ พ่อหลวงท่านพูดตั้งแต่ นานมาแล้วครับในวันแรกนาขวัญ ครับ
จะเชิญชวนชาวนาหรือว่าส่วนราชการในการรณรงค์ในการปลูกข้าวนาปีกับข้าวนาปังยังไงบ้างครับ
คือการรณรงค์ผมตอนนี้ผมก็ทำอยู่ในกลุ่มของคนก็ไม่มากนักคือผมรณรงค์ในเรื่องอนุรักษ์ปลูก อนุรักษ์ไว้ก่อนแล้วก็ปลูกเอาไว้เพื่อ ศึกษาเรียนรู้ แล้วก็ปลูกเอาไว้เพื่อ ทานในครัวเรือนเพราะข้าวเจ๊กเชยเป็นข้าวที่มีคุณสมบัติมีโภชนาการสูงค่าน้ำตาลก็ไม่สูงเหมือนข้าวกขทั่วๆไปครับ
เพราะเห็นตามห้างอ่ะยังมีเขียนคำว่าข้าวเสาไห้ข้าวเสาไห้อยู่ มันเป็นข้าวเสาไห้จริงๆหรือเปล่าครับ
ไม่จริงครับเป็นข้าวตระกูลข้าวที่ปลูกนาปลังปลูกหลายๆฤดูกาลแล้วก็เป็นข้าวที่มี การหุงต้มที่มีความแข็งเทียบเท่ากับข้าวเจ๊กเชยมีความแข็งตัวเทียบเท่าข้าวเจ๊กเชยเขาก็จะไปอยู่ในกลุ่มข้าวแข็งข้าวเสาไห้ครับ แต่ข้าวจริงเสาไห้จริงๆคือจะต้องมีอยู่หลักๆก็คือมีเจ๊กพันเจ๊กเชย เหลืองทองขาวกอพญาหนองสมัยก่อนมีแค่4สายพันธุ์คือสมัยก่อนจะปลูกในพื้นที่ของอำเภอเสาไห้ อำเภอหนองแซง เป็นหลักเลยเพราะว่าอำเภอหนองแซงสมัยก่อนเป็นกิ่งอำเภอ มาก่อนก็คือขึ้นกับอำเภอเสาไห้ก็ถือได้ว่าอำเภอเสาไห้ทั้งหมด ปลูกไปชนเขตพื้นที่อำเภอหนองแค ด้านทิศใต้ด้านทิศตะวันออกก็ไปจด อำเภอแก่งคอยแล้วด้านเหนือนี่ก็ไปจดอำเภอพระพุทธบาท ด้านล่างนู่นก็จะมีไปจดอำเภอบ้านหมอ ดอนพุธก็มีบ้างเล็กน้อยแต่ไม่มากครับ จะหลักๆก็คือจะพื้นที่อำเภอเสาไห้อำเภอหนองแซง อำเภอเมือง อำเภอหนองแค ครับ
แสดงว่าข้าวที่ขายอยู่ตามห้างที่เขียนว่าข้าวเสาไห้เสาไห้เนี่ย
ไม่ใช่ข้าวเจ๊กเชยไม่ใช่ข้าวพื้นเมืองสระบุรี
ไม่เป็นจริง
ครับ
ที่ชาว
เจริญพรวันนี้ กลุ่มโคกหนองนาอำเภอเสาไห้ก็ จัด เรียกว่าจัดพิธีรับท้องข้าวแหละ พระคุณเจ้าก็มาดูเพื่อ นำข้อมูลนำพิธีเหล่านี้ไปบันทึก ลงระบบคอมพิวเตอร์บ้างนะเพื่อไม่ให้ประเพณีมันหายไป แล้วอีกประการหนึ่งคำว่าข้าวเจ๊กเชยคือความภูมิใจของชาวเสาไห้ เราก็เลยมาร่วมกันอนุรักษ์ เหมือน ชาติพันธุ์ก็รักษารากเหง้าของเขาในคำว่าข้าวเจ๊กเชยนี่คือความภูมิใจของคนเสาไห้ ก็เลยมาร่วมกัน สืบสานอนุรักษ์ให้พันธุ์ข้าวนี้ยังคงอยู่ แล้วก็ดูประเพณี มีวันนี้มีทั้งไทยยวน แต่การรับท้องข้าวในประเพณีของลาวเวียง ก็ร่วมกัน เพราะว่าเสาไห้ มีชาติพันธุ์เรียกว่ามีหลาย มีทั้งไทยยวนมีทั้งลาวเวียงนะที่อยู่ด้วยกันก็แต่ก็เป็นความร่วมมือว่า จะร่วมกันอนุรักษ์ข้าวเจ๊กเชยเจริญพร
ทำอยู่
มีแนวทางที่จะเชิญชวนหรือรณรงค์ชาวนาเนี่ยให้ปลูกข้าว
เลยเป็นข้าวประจำ
เจ๊กเชยหรือข้าวเสาไห้แท้ๆเนี่ยยังไงบ้างครับท่านกำนัน
จังหวัด ข้าว ที่มีคุณสมบัติทางโภชนาการสูง
ครับ แต่ก่อนแต่เดิมเล่าถึง ประวัติเก่าๆเนาะ ชาวเสาไห้ของเราก็จะมีการปลูกข้าวแจ๊กเชย
เพราะว่าข้าวพันธุ์นี้สามารถเอาไปทำเป็น
กัน
ขนมจีนเอาไปทำลอดช่องเอาไปทำขนมได้
แทบทุกบ้านครับ คือเขาจะเรียกข้าวหนักข้าวเบาข้าวหนักเนี่ยคือข้าวแจ๊กเชยเอาไว้หุงกิน
หลากหลาย เพราะว่า หนึ่งหุงแล้วจะ
เพิ่มเสียงหน่อย
แล้ว ต่อมาตอนหลัง
พันธุ์ข้าวกขตรงนี้
เนื่องจาก
แล้วข้าวตรงนี้ผมเนี่ย
ฟ้าฝน ตก ไม่ตามฤดูกาลนะครับ เพราะว่าข้าวแจ๊กเชยเนี่ยจะเป็นข้าวที่อายุ
เน้น ในเรื่องของ คนที่มาร่วมกันทำตรงนี้คนละเล็กคนละน้อยคนละไร่สองไร่อะไรแล้วแต่ในครัวเรือนแต่ละบ้าน
ยาว 4-5 เดือน ต่อไปตอนหลังนี้
บางบ้านเขาไม่ทำใหญ่
ที่ดอนๆก็จะ
ก็มาร่วมทำข้าว
ขาดหายจากข้าวแจ๊กเชยไปก็จะเป็นข้าว
ประจำทุกปีเพราะผมจัด
หอมมะลิข้าว
ปี ในวันที่เมื่อก่อนผมจัดเดือน
พันธุ์กขอมาแทนที่ ตอนนี้ก็อยากจะ
ปีใหม่ช่วงปีใหม่ที่มกรา
ฟื้นฟูนะครับอนุรักษ์
ประมาณที่5ที่
พันธุ์ข้าวแจ๊กเชยของเสาไห้ที่เคยมีชื่อเสียง
แล้วทีนี้ตอนนี้ผมเลื่อนมาเป็นวันที่ 14 กุมภาพันธ์วัน
อยากจะ ให้อนุรักษ์เพื่อ
เพราะว่า14 มีนาคม
การคงอยู่ของข้าวแจ๊กเชย
นี้เป็นวันแห่งความสุขของคนรุ่นใหม่
ตอนนี้ก็มีการริเริ่มนะครับ
มา คนรุ่นใหม่เขามาร่วมกัน
ทีแรกว่าจะลงโคกหนองนา 53 ไร่ก็คือของตำบลงิ้วงาม
ก็ เป็นวัน เรียกว่าวันวาเลนไทน์เป็นวัน
แต่ปัญหาตอน
มอบความรักมอบความสุข
ตรงนั้นมันเ
ให้กับคนใน
ป็นที่ต่ำ
ชุมชนในครอบครัวบางคน
แล้วน้ำมันจะท่วม
เด็ก เล็กก็จะนำช่อดอกไม้ไปมอบให้กัน
น้ำท่วมติดต่อกันมา2 ปีก็เลย
วันแห่งความรัก ก็ผมก็เลย
เอาแปลงนี้เป็นที่เรียนรู้และเป็นที่
เลื่อนจากปกติ มาเป็นวัน วาเลนไทน์เอาความสุขของเด็ก
สืบ
เข้ามาเชื่อมโยงกับคนสูงอายุ
พันธุ์ข้าวแจ๊กเชยเราต่อไปนะครับต่อไปก็อยากจะให้พี่น้อง
เพราะคนสูงอายุเรียนรู้อยู่แล้ว ทำอยู่แล้วก็คืออยากให้เด็กมาเรียนรู้และศึกษาด้วยก็คือ
ที่มีพื้นที่ทำนานะครับ
เลื่อนไปเป็นวันวาเลนไทน์เขาจะดึงดูดคนจิตใจของเด็กง่าย
ปลูกไว้เพื่อ ไว้กินนะครับ และก็อนุรักษ์ ข้าวแจ๊กเชยของเสาให้เราอยู่กับเสาให้เราตลอดไปครับ
ทีนี้ปีนี้ยังคิดอยู่นะจะเขาจะเคย กันจัดที่
อาจารย์
ก็ขอสวัสดีครับท่านที่รับฟังอยู่นะตรงนี้แล้วก็ ทีมงานตรงนี้ด้วย ก็จะเห็นได้ว่าที่กล่าวมาทั้งหมดไม่ใช่เป็นการดำเนินงานของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือองค์กรใดองค์กรหนึ่ง คำว่าข้าวเซ็กเจยตรงนี้เป็นข้าวประจำสองสองให้
เพิ่มเสียง
เป็นข้าวประจำสองสองให้ฉะนั้นเวลาร่วมกันทำกิจกรรม หรือว่าการอนุรักษ์สืบสานต่างๆ มันก็ต้องร่วมกันทั้งหมดทั้งอำเภอ มีปราชญ์บ้างหน่วยงานต่างๆบ้างทั้งภาครัฐและเอกชนรวมทั้งนักวิชาการผมก็เป็นส่วนหนึ่งนะเพราะว่าผมเป็นปช.ของอำเภอเสาไห้ วันนี้ก็ได้มาร่วมกับพี่ๆที่ทั้งหน่วยงานของวัด หน่วยงานของ นักผู้สื่อข่าวของเราเองด้วยที่ยอมเสียสละเวลาตรงนี้เพื่อมาทำเกี่ยวกับ วิดีโอถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับข้าวเซ็กเชยตรงนี้เพื่อให้ท่านที่รับฟังอยู่เนี่ยได้รับชมกันครับแล้วก็จะมีส่วนหนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับฝ่ายปกครองซึ่งมีหน้าที่ที่ว่าเขาจะรู้พื้นที่ภูมิประเทศที่ว่าเขาจะปลูก เกี่ยวกับน้ำท่วมต่างๆตรงนี้ก็จะรู้ภูมิประเทศว่าเราจะปลูกตรงไหนทำยังไงตรงนี้เราก็ขอความรู้จากกำนันผู้ใหญ่บ้านกำนันโพที่ว่ามาช่วยเรานะครับแล้วก็จะมีส่วนของปราชญ์ชาวบ้านที่ว่ามีความรู้เกี่ยวกับข้าวอันนี้ลุงจวบไม่ใช่แค่รู้ว่าข้าวสองไร่อย่างเดียวแต่เขารู้สามารถว่า ข้าวชนิดต่างๆตรงนี้ปลูกในลักษณะยังไงเพื่อสืบทอดให้คนรุ่นหลังได้รับทราบของข้าวแต่ละพันธุ์ ก็วันนี้ผมก็มีความ ตื้นตันใจนะที่ว่าคนรุ่นหนึ่งจะถ่ายทอดการปลูกข้าวให้คนรุ่นหลังได้รับรู้เพราะว่าถ้าว่าไม่รักษาไว้ไม่ต่อยอด อย่างนี้ไว้คนรุ่นหลังได้แต่ได้ยินชื่อว่านี่แหละข้าวเสาไห้โดยที่ไม่รับทราบหรือรับรู้เลยว่าข้าวเสาไห้มีการปลูกยังไงลักษณะเป็นยังไงการเก็บเกี่ยวเป็นยังไงตลอดกระบวนการต่างๆของข้าวเสาไห้ที่กว่าจะ เริ่มจากปลูกข้าวจนถึงมันมาอยู่ในหม้อของเราที่เราจะได้รับประทานว่าข้าวเสาไห้มันเป็นยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆแล้วก็ทีมงานทุกคนรวมทั้ง พัฒนาการด้วยวันนี้ก็เสียสละเวลาตรงนี้จากสำนักงานลงมาให้กำลังใจกับทีมงานพวกเราวันนี้ สำหรับผู้ที่มีข้อสงสัยหรือว่ามีความสนใจในเกี่ยวกับกิจกรรมของข้าวเสาไห้หรือว่าข้าวเจ๊กเชยที่พวกเราเรียกกันอยู่ในท้องถิ่นก็เรียนเชิญได้ครับก็เสาไห้ ถ้าว่ามาในกลุ่มองค์กรหรือว่าเป็นของ หน่วยงานตรงไหนไม่สามารถเข้ามาในพื้นที่ตรงที่ผมยืนณจุดนี้ได้สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเสาไห้ทางสำนักงานยินดีพร้อมช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกให้ครับผม ขอบคุณมากครับ
ค่ะ อำเภอเสาไห้นะคะ โดยคณะกรรมการเครือข่ายโคกหนองนาอำเภอเสาไห้ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเสาไห้นะคะ ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานโคกหนองนาในพื้นที่ของอำเภอเสาไห้นะคะ แล้วก็ในปี 2567 นี้มีกิจกรรมนะคะที่เราภาคภูมิใจที่ทางเครือข่ายโคกหนองนานะคะ ได้ขับเคลื่อนโครงการสืบสานอนุรักษ์พันธุ์ข้าวเช็คเชยอำเภอเสาไห้นะคะ ซึ่งได้ดำเนินกิจกรรมไปครั้งที่1เนี่ยเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ โดยการทำนาข้าวนะคะ ด้วยรูปแบบวิธีการโยนข้าวนะคะ แล้วก็ในวันนี้คือวันที่ 2 ตุลาคม 2567ก็ได้มีการจัดพิธีรับท้องข้าวนะคะ โดยปราชญ์ชุมชนของเราที่มีความรู้องค์ความรู้ในเรื่องของการทำนาข้าวเช็คเชยนะคะ หลังจากพิธีตรงนี้แล้วนะคะทางเครือข่ายโคกหนองนาอำเภอเสาไห้จะได้มีการดูแลนะคะ การบำรุงข้าวเช็คเชยนะคะ ที่ปลูกในแปลงโคกหนองนา เพื่อที่จะให้มีเมล็ดพันธุ์นะคะ แล้วก็จะได้สืบสานในพันธุ์ข้าวเช็คเชยที่มีอยู่ของอำเภอเสาไห้นะคะ โดยตั้งความปรารถนาที่จะไปเกี่ยวในเดือนธันวาคม เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 นะคะ ซึ่งท่านได้ทรงน้อมนำในเรื่องของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมอบให้ปวงชนชาวไทยนะคะ มาปฏิบัติใช้ ซึ่งตรงนั้นนะคะจะทำให้เรามีข้าวเช็คเชย ซึ่งเป็นข้าวอัตลักษณ์ของอำเภอเสาไห้ แล้วก็เป็นพืชที่เป็นมี GI ของจังหวัดสระบุรีนะคะ ให้คงอยู่กับอำเภอเสาไห้ รวมถึงสามารถที่จะเป็นแหล่งพันธุ์ขนาดใหญ่นะคะ ให้กับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอเสาไห้ค่ะ
อนุรักษ์สืบสานพันธุ์ข้าวเจ๊กเชยอำเภอเสาไห้เย้ อนุรักษ์สืบสานพันธุ์ข้าวเจ๊กเชยอำเภอเสาไห้เย้